ตอนที่ 222 การโจมตี เจ้าหญิงยกเท้าขึ้นและก้าวเข้าไปในแท่นบูชาร่างกายของนางเปล่งประกายด้วยความสุขใสอันศักดิ์สิทธิ์ราวกับนางฟ้าที่ลงมาจากเก้าวันศักดิ์สิทธิ์งดงามและลึกลับราวกับว่ามันสามารถส่องสว่างส่วนมืดของหัวใจของผู้คนได้ รูปร่างหน้าตาของนางดูสง่างามและสวยงามนิสัยของนางสูงส่งและสง่างามและก็สูงส่งและพิเศษราวกับเจ้าหญิงที่แท้จริง ขาเรียวยาวตรงและเพรียวบางราวกับเสาหยกสองต้นเปล่งประกายมีเสน่ห์ชุดสีขาวโชว์เรือนร่างที่วิจิตรงดงามของนางและเอวก็เต็มไปด้วยมือดูเหมือนว่ามันอาจจะแตกหักง่ายด้วยความพยายามเพียงครั้งเดียวก้นที่กลมมนนั้นเต็มไปด้วยความยืดหยุ่นและความเย้ายวนใจ ใบหน้านั้นงดงามและประณีตผิวก็ยุติธรรมและอ่อนโยนราวกับว่าสามารถถูกทำลายได้ด้วยพลังเบาๆและปากเชอรี่อันเล็กก็บอบบางมากจนใครๆแทบรอไม่ไหวที่จะกัด นางเต็มไปด้วยออร่าอันศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์แขวนราวกับดวงจันทร์ที่สว่างบนท้องฟ้า ผมสีดำของนางตั้งฉากกับไหลราวกับน้ำตกที่ไหลลงมาเต้นรำและปลิวไปตามสายลม นี่คือหญิงสาวที่สวยมากจนผู้ชายคนใดๆก็คลั่งไคล้นางแม้แต่เจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์ก็อดซึ่งมักจะอ้างว่าเป็นคนโหดเหี้ยมและโหดเหี้ยมก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประทับใจกับนางเพราะสวยมาก นางเป็นเจ้าหญิงและเป็นจุดสนใจนางคือความภาคภูมิใจของทุกคนจินตนาการที่สวยงามที่สุดของทั้งหมดและการดำรงอยู่ที่สวยงามที่สุดในสายตาของผู้คนหลายพันคน นางมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามและสมบูรณ์แบบที่สุดและมีเสน่ห์และนิสัยที่ผู้ชายทุกคนหลงไหล นางมีบุคลิกที่สูงส่งงดงามสง่างามใจกว้างอ่อนโยนและนิสัยดี ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่านางเป็นคนรักในฝันที่ผู้ชายทุกคนใฝ่ฝัน อย่างไรก็ตามความงามที่ไม่มีใครเทียบได้นี้มีกลิ่นอายของความเหงาและความเฉยเมยทำให้ผู้คนเข้าถึงได้ยาก การปรากฏตัวของนางทำให้เกิดความรู้สึกทั่วทั้งแท่นบูชา ทุกคนจ้องมองนางแต่พวกเขาไม่กล้ามองนางก็เหมือนติดหล่มในเวลาเดียวกันและผู้คนก็ตกลงไปในนั้นได้ง่าย เจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์เทพไม่สนใจที่จะมองดูมันนางเดินไปที่เสาขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางแท่นบูชาเปลวไฟควบแน่นอยู่ในมือของนางด้วยการสะบัดมันเสาก็ถูกจุดติดไฟทันใดนั้นไฟที่โหมกระหน่ำก็แผ่กระจายออกมาจากเสาและความเร็วในการเผาไหม้ก็เร็วมาก รูปแบบเป็นประกายแท่นบูชาเปิดออกเหมือนรูปแบบล้อมรอบด้วยรูปแบบคล้ายระลอกคลื่นกวนอย่างต่อเนื่องดวงตาถูกปิดมือไขว้บนหน้าอกและโซ่โหลที่สวมบนข้อมือก็สั่นเล็กน้อยทำกระดิ่งกริ้งเสียงเหมือนเล่นการเคลื่อนไหวแบบโบราณ บันทึกย่อมาจากเสาหลักนี้ หลังจากนั้นทันทีจังหวะก็เต้นและรูนก็ระเบิด แปรง แม้ในเวลากลางวันไฟก็ยังโหมหนักและอักษรรูนก็ปรากฏขึ้น แฟนซีเจ้าทำอะไรอยู่อูเจอตรงรู้สึกพูดไม่ออกมากเจ้าหญิงแห่งเผ่าเทพนั้นดุร้ายราวกับเสือแต่นางทำให้ผู้คนที่ซ่อนอยู่ในขบวนปรากฏตัวเท่านั้น ปฏิบัติการต่างๆมากมายดูเหมือนไร้ความหมายประเด็นก็คือเขาต้องการดูแท่นบูชาเพื่อดูว่ามีครูประจำเมืองหรือไม่ ด้วยการก่อตัวของรูปแบบผู้คนบนแท่นบูชาก็ปรากฏตัวขึ้นข้าไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนมากมายบนแท่นบูชามีคนจากราชวงศ์เซิงและซีเหมิงอยู่ในหมู่พวกเขา ส่วนใหญ่ทั้งหมดได้รับบาดเจ็บสาหัส มีผู้เสียชีวิตอีกหลายคน อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการดูแท่นบูชาของพวกเขาในทางกลับกันศพเหล่านี้ทำให้พวกเขามองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น มีเพียงผู้หญิงที่อยู่ตรงกลางเท่านั้นที่ไม่มีข้อยกเว้น ผู้หญิงที่อยู่ตรงกลางสนับสนุนอย่างหนักสร้างรูปแบบและสนับสนุนเธออย่างหนัก คนนี้ไม่ใช่ครูระดับเมืองอูเจ๋อตงผิดหวังมากเคยเห็นคนนี้มาก่อนเธอเป็นลูกศิษย์ครูระดับเมืองไม่คาดคิดว่าจะได้ยินถึงความดื้อรั้นและเธอยังเข้าร่วมกับคน 2-3 คนเพื่อสนับสนุนมันด้วยดูเหมือนว่าลูกศิษย์คนนี้จะไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดา ฟังความบ้าสิข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะอยู่ได้นานเจ้าหญิงเผ่าเทพตบหน้าและเหล่าเทพก็พุ่งเข้ามา สร้างแรงผลักดันที่น่าสะพรึงกลัวมันพุ่งตรงไปยังผู้หญิงที่อยู่ตรงกลาง ใบหน้าของหญิงสาวซีดและมีเลือดไหลออกมาจากมุมปากของนางแต่ยังคงไม่ยอมแพ้และยังคงไร้เวทเพื่อต้านทานการโจมตีของเจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์เทพเจ้าและเสื้อผ้าบนร่างกายของนางก็แตกสลายและถึงกับฉีกขาดในบางจุดเผยผิวสีขาวเหมือนหิมะด้านใน หลังจากนี้เจ้าจะไม่ยอมแพ้เหรอมันทำปากแข็ง เสียงของเจ้าหญิงดังก้องเข้าไปในหูของหญิงสาวราวกับไม้จิ้มน้ำแข็ง ริมฝีปากของผู้หญิงที่อยู่ตรงกลางสั่นเล็กน้อยดวงตาของนางเต็มไปด้วยความเจ็บปวดนางกัดฟันดวงตาเผยให้เห็นความมุ่งมั่นลมหายใจในร่างกายรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆและอักษรรูนบนร่างกายของนางก็หนาแน่นและซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆราวกับว่ามันกลายเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวและสง่างามพลุ่งพล่านอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้คนตื่นเต้นเร้าใจ ถ้ายังฝืนอยู่แบบนี้เจ้าจะตาย ถ้าเจ้าไม่ตายเจ้าจะเสียสละให้ข้า ผู้หญิงที่อยู่ตรงกลางคำรามเสียงแหบแห้ง ในที่สุดใบหน้าของเจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์เทพก็จมลงถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้าหญิงจะฆ่าเจ้าด้วยมือของนางเอง เธอโบกแส้ยาวและแส้ยาวก็ถูกดึงเข้าหาผู้หญิงเหมือนมังกรแม้ว่ารูปแบบจะถูกแยกออกจากรูปแบบเลือดก็ไหลออกมาจากมุมปากของลูกศิษย์ของอาจารย์ประจำเมืองร่างกายของนางสั่นอย่างรุนแรงหน้าอกสั่นไหวใบหน้าเป็นลูกคลื่นนางเริ่มซีดลงเรื่อยๆมีเลือดไหลออกมาจากปากและใบหน้าของนางก็ซีดเซียวมาก ผิวอ่อนแอมากร่างกายสั่นคลอนและนางจะล้มลงเมื่อใดก็ได้รู้ดีว่าถ้านางไม่สามารถช่วยเหลือได้ก็จะต้องตายอย่างแน่นอน ไม่ถึงกับตาย แล้วข้าจะฆ่าเจ้าเจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์เทพโกรธมากนางรู้สึกว่าลูกศิษย์ของครูประจำเมืองทนไม่ไหวอีกต่อไป นางไม่เชื่อว่าอีกฝ่ายจะทนได้อีกต่อไปมีทางเดียวเท่านั้นที่จะไป ในเมื่อยึดมั่นอยู่ก็ปล่อยให้นางตาย พลังศักดิ์สิทธิ์ของนางกวาดไปในอากาศราวกับสายฟ้าส่งเสียงหวีดแหลมราวกับจะฉีกพื้นที่นี้ออกจากกันบิดเบือนและทำให้พื้นที่เปลี่ยนรูป ในขณะนี้ทุกคนรู้สึกถึงภัยคุกคามต่อความตาย พลังศักดิ์สิทธิ์พลุ่งพล่านและสังหารอยู่ตลอดเวลา พัฟ ดังขึ้น แส้ยาวของเจ้าหญิงเผ่าเทพตบหญิงสาวอย่างดุเดือดและแส้ยาวก็ฟาดเข้าที่ร่างกายของนางแต่ร่างกายของเธอแข็งแกร่งราวกับกำแพงทองแดงและมันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับร่างกายของเธอเลยร่างกายของเธอเป็นเหมือนสมบัติในการป้องกันทำลายไม่ได้แต่สีหน้าของเธอทรยศใบหน้าของเธอซีดเซียวและทั้งคนดูทรุดโทรมมาก เธอก้าวข้ามขีดจำกัดปากของนางผมสีดำเปื้อนเลือดและสีหน้าของนางเสื่องซึม เป็นไปได้ยังไง ทุกคนมองดูเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความตกใจและยอมรับไม่ได้อยู่พักหนึ่ง แส้ของเจ้าหญิงเผ่าพันธุ์ไม่ได้ทำร้ายผู้หญิงที่อยู่ตรงกลางแต่กลับทำร้ายตัวเองแทนสิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร ใบหน้าของเจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์เทพมืดมนอย่างยิ่งและมีร่องรอยของความกลัวปรากฏขึ้นในดวงตาของนาง ตามที่คาดไว้มันดูทรงพลังมากแต่ข้าบอกเจ้าว่ามันเป็นเพียงกลอุบาย ดาบศักดิ์สิทธิ์สีม่วงปรากฏขึ้นในมือของนางดาบนั้นเปล่งประกายขึ้นไปบนท้องฟ้าพลังงานดาบอยู่ในแนวตั้งนอนราวกับสายฟ้าและมันฟันไปที่ผู้หญิงคนนั้นดาบฟันอย่างดุเดือดบนร่างกายของผู้หญิงคนนั้น ตูม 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 พลังงานดาบสีม่วงและรัศมีสีทองชนกันทำให้เกิดเสียงระเบิด แรงของการปะทะกันระหว่างทั้งสองทำให้อวกาศพังทลายและมีรอยแตกเป็นวงกลมปรากฏขึ้นซึ่งดูน่ากลัวมาก มันเป็นไปไม่ได้ แววตาแห่งความกลัวแวบขึ้นมาในดวงตาของผู้หญิงที่อยู่ตรงกลางนางรู้ถึงพลังของการเคลื่อนไหวนี้เป็นอย่างดีไม่ว่าร่างกายของนางจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่สามารถหยุดมันได้ ร่างกายของนางอ่อนลงและก็คุกเข่าบนแท่นบูชาดูเหมือนนางตัวสั่นและอาจล้มลงเมื่อใดก็ได้ นางรับมันไม่ไหวแล้ว ไม่หรอกดูเหมือนว่าข้าจะเอามันออกไปแล้วอูเจอตงอยู่ในอารมณ์ที่ซับซ้อนการออกไปตอนนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้ได้ แต่ถ้าพวกเขาไม่ออกไปอีกพวกเขาคงจะหนาวแน่นอนสำหรับคนอื่นๆอูเจอตงอาจตายได้แต่สิ่งเหล่านี้เป็นของเขาเองและเขาทำไม่ได้ หากเป็นเช่นนั้นเจ้าก็สมควรตายเจ้าหญิงแสดงสัมผัสแห่งความมุ่งมั่นในดวงตาของนางรัศมีก็รุนแรงขึ้นและร่างกายก็เปล่งรัศมีแห่งการครอบงำโลก ห่างออกไปประมาณเมตรมีหัวที่น่าเกลียดและมีสามหัวแต่ละหัวมีตา ข้าจะตายเหรอลูกศิษย์ของปรมาจารย์ระดับเมืองมีความซับซ้อนมากพวกเขาไม่ได้ปลูกฝังในทุ่งเต๋าพวกเขาไม่ได้คาดหวังที่จะตายมันน่าเสียดายจริงๆเฮ นางหลับตาลงช้าๆรอความตายมาเยือน ในขณะนี้มีเสียงที่คมชัดออกมา ผู้อาวุโสจือหยานไม่เจอกันนานเลย มันเป็นเสียงของผู้ชายที่ไม่เคยหยุดนิ่งนางลืมตาขึ้นและมองไปที่คนที่มาใบหน้าของเขาขาวและดูเด็กมากคิ้วของเขาดูมีความกล้าหาญคิ้วของเขาหนาและดวงตาของเขาใหญ่มากพระเจ้าสะพานจมูกของเขาตรงและหล่อริมฝีปากของเขาหนาและเหมาะสม ริมฝีปากของเขาสีแดงและสีชมพูราวกับดอกซากุระเขาดูบอบบางมากแต่ริมฝีปากของเขาแห้งเล็กน้อยและดวงตาของเขาแหลมคมมากราวกับใบมีด เขาสูงและยาวผมยาวสีดำเรียบมีที่คาดผมสวมชุดสีขาวเหมือนหยกหล่อมากและมีนิสัยเหมือนหนอนตำราซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกดีตั้งแต่แรกเห็น นี่คือใครศิษย์ปรมาจารย์ระดับเมืองสงสัย ดวงตาของดูประหลาดใจเมื่อมองดูชายหนุ่มที่ยืนอยู่บนแท่นบูชานางไม่เคยเห็นเขามาก่อนแต่แน่ใจว่าใครคือตงเฉิงในเวลานี้ คนในตงเฉิงคงใส่เสื้อผ้าประเภทนี้ เจ้าคือใครศิษย์ปรมาจารย์ระดับเมืองมองไปที่อูเจ๋อตง อูเจ๋อตงนั่นคือเจ้าจริงๆเจ้าหญิงรู้สึกประหลาดใจมาก อูเจ๋อตงลูกศิษย์ครูประจำเมืองจำชื่อไม่ได้มาสักระยะแล้วแต่เขาคุ้นเคยดีดูเหมือนว่ามีคนพูดถึงมันมาก่อนสมควรที่ครูระดับเมืองจะกล่าวถึงคนนี้เกี่ยวอะไรกับครูเมืองได้ไหม ศิษย์ปรมาจารย์ระดับเมืองจำไม่ได้มาสักระยะแล้วจริงๆเจ้ามาที่นี่จริงๆเจ้าหญิงขมวดคิ้วที่อูเจอตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิดมันอุกอาจน่ากลัวและน่าอัศจรรย์ ความจริงก็คือไม่มีที่ไหนที่จะหาอะไรได้อันนี้เจ้าส่งไปที่ประตูบ้านของเจ้าแล้วข้าคิดไม่ออกจริงๆว่าจะจัดการกับเจ้าอย่างไร ฮ่าฮ่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นแค่ทำตามที่ต้องการอูเจอตงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เจ้าหมายความว่าอย่างไรเจ้าหญิงขมวดคิ้วโดยไม่รู้ว่าอูเจอตงกำลังเล่นกลอะไรอยู่ ข้าควรจะเรียกเจ้าว่าผู้อาวุโสจือหยางหรือเจ้าหญิงแห่งกลุ่มพระเจ้าอูเจอตงจ้องมองไปที่ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ดูดีมากจริงๆแต่จริงๆแล้วนางเป็นคนที่มีหัวใจเป็นงูและแมงป่องเจ้าใช้แท่นบูชาบนภูเขาปูโจเจ้าอยากทำอะไร เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับเจ้าผู้หญิงคนนั้นถามอย่างเย็นชาและมองไปที่อูเจอตงว่าเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่เจ้ากำลังมองหาทางตันของตัวเองอย่าซุบซิบเจ้าอยากจะถูกฆ่าตอนนี้หรือ เจ้าจะยอมจำนนต่อข้าภายใต้ทับทิมนี้ทำอะไรให้ข้าหน่อยสิ อูเจอตงมองดูนางเจ้าอยากกินเนื้อหงส์จริงๆรอยยิ้มบนใบหน้าของเจ้าหญิงเผ่าพันธุ์เทพแข็งทื่อขึ้นทันทีและนางก็พูดอย่างเย็นชาข้าเห็นเจ้ากำลังติดพันความตาย เสียงนั้นดังขึ้นและร่างของนางก็ฉายแววอย่างรวดเร็วและก็รีบตรงไปหาอูเจ๋อตงเร็วกว่าเดิมหลายเท่าและคราวนี้นางตั้งใจที่จะฆ่าและจะไม่ยอมแพ้จนกว่าอูเจ๋อตงจะถูกฆ่า อูเจ๋อตงส่ายหัวเล็กน้อยแม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะแข็งแกร่งแต่นางก็ใจร้อนเกินไปและไม่มีความอดทนเลยมันไม่คุ้มที่จะพูดถึง อูเจ๋อตงเหยียดฝ่ามือออกจับแขนขวาของผู้หญิงคนนั้นอย่างง่ายดายแล้วดึงมันอย่างแรง ร่างของผู้หญิงคนนั้นปลิวออกไปและหลังจากนั้นหน้าของนางก็ตกตะลึงดวงตาก็เบิกกว้างหลังจากนั้นไม่นานพลังของเขาก็เพิ่มขึ้นอีกครั้ง องค์หญิงนี่ใครกันการเปลี่ยนแปลงที่นี่ดึงดูดความสนใจของคนดึกดำบรรพ์อย่างรวดเร็วและแม้แต่ผู้เฒ่าหลายคนก็มาทีละคนเพราะมีกองกำลังต่อสู้ที่แปลกประหลาดอยู่ที่นี่และพวกเขาไม่สามารถเมินเฉยได้ คนคนนี้ชื่ออูเจ๋อตงช่วยข้าจับเขาหน่อยเถอะข้าอยากให้เขาเป็นทาสของข้าและประทับตราของข้าไว้เจ้าหญิงจือหยางมองไปที่ผู้เฒ่าและคนอื่นๆเกือบจะออกคำสั่ง ได้ ผู้เฒ่าหลายคนพยักหน้าและรวมตัวกันไปทางอูเจ๋อตง จบตอนที่222